กู
โอ้โหเฮียแล้วแบบเดี๋ยวนะ tier 8ไอสัตว์ IS 3
ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอ้โหเหี้ย
ไม่ไหว ไหวปะวะโอ้เฮีย รีเซ็ตกูถอยแล้วเฮีย
ออกขวาไปกับ ไอ้นี่ดีกว่าไปฝั่งจีนดีกว่า กูออกขวาเพื่อน กูออกขวา
มีหนักอยู่เฮียได้อยู่เลยโอ้มี
ไปไหนวะ
TD พัน เดี๋ยวกูมากลางนี่แล้วกัน เจอแล้วหนึ่งไอ้เฮีย
เฮ้ย IS 3 ไอ้เหี้ย
ขวามันมีเงียบวะ
IS 3
ทีวีแซ่บอกเรียกโจมตี
ฝั่งนู้น
ไม่เข้าไปช่วยวะ
ฝั่งนู้น Destroyer มีอะไรบ้างนะ
ไปรับทราบกำลังเคลื่อนที่
เราอ้อมเราปิดได้นี่ได้เลยนะเนี่ย มันเป็นกระจุกเลยอะ เฮ้ยซูเห็นกูแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนระวังระวังระวัง ลุกลุกลึกเข้ามาลึกอยู่ เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโดนโอ้โห300 300ไอ้เหี้ย ก
ฝั่งนู้นบุกไม่ได้เหรอวะ
ูไอสัตว์กูออกซ้ายดีกว่า กูไม่อยู่ละกูไม่อยู่ขวาละไอ้เหี้ยออกซ้าย ที่ 43โดนตอนนี้
ที่ผ่านแล้วไม่มีถ้าช่วยมาไม่ทันนี่ก็แตกแล้วฝั่งนู้นไม่ดันมาเลยลีโอ อุ้ย
ช่วยด้วยกูโดน G43 ลุม
ไม่ได้ไม่ทันว่ะเฮีย
เฮ้ย กูตาย 100%
ไม่น่ารอดไม่น่ารอดแพ้แล้วแพ้แล้วเลื่อนจำนวนเลื่อน ว้ายเฮียไม่รอดเฮียเรียบร้อย WZ ไอ้ว่า WZ มันเล่นไม่เป็น กูว่าอยู่เฮีย มันแทงไม่ได้เลยพี่ WZ ไม่เอาแทงเกอร์ไอเลย ไม่รอดไม่รอดหรอก ซ้ายเพื่อนไอ้สาม
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งล็อก
ไอ้สามไม่สน ไอ้สามไม่ได้สน มันไม่ได้มองเราไอ้สามอะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่มันเล็งอยู่
เออเห็นแล้วแต่มันก็ตายเลนปัง เพจล่าง
จริง
ตื่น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 
แพ้แพ้แพ้เออเหี้ย
ใช่ หัวแม่งก็ใหญ่ใหญ่
เอาดูเอาดูลองดูลองดู
เสือกเห็นอีก
แคปก่อนไหมไปไหน เพื่อนเขาไปซีกันอ่ะกูว่ากระจายไปไหมหรือว่ากระจุก
เป็น ไปเยี่ยมไปเยี่ยม KV5 มาแล้ว
เออเหี้ย KV5 เอา KV5 แทง
เป็นสปอตแล้วสวนมาทางซ้ายเลย เดี๋ยวขึ้นไปสปอตนั่นสปอตเทีย
แค่ตอนเนี้ย ไม่โล่งแล้วไอ้สัตว์
VK45
โอ้โหติดบ้านด้วยกูยิง
อันนี้ไม่รู้ว่า
ซีโดน
KV5 ดันกลางอะ
กูช่วยยิงซีอยู่อ่ะ
VK100 แต่ยังรู้อีกคันหนึ่งเออช่วยยิงก่อนเลย
เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเจอแล้ว M46 นู่นอยู่นู่นเลย
กูยิง M6 อยู่อ่ะ
ดัน45 45 45มาดันกลาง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  45 45 45
เฮ้ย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 โดน
ยิงได้ป่ะ
ได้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 
ไม่
สวย
จี้โอ้ยไง
Panzer, das ist gut. Musik im Panzer, das ist gut. Bier im Panzer, wunderbar. 300 PS, das
เกตล่างตรงกลาง
ใช่ใช่มันยิงแค่ตรงนั้นอ่ะ ยิงหัวได้ไหมหัวแม่งสัตว์ สวย
ทอด46อยู่นี่
ขวาขวาขวา เข้าแล้วเข้าแล้ว เปิดหน่อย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 
สวยสวย
กูว่าชนะแล้วแหละ
ใช่ใช่
สวย
สวยครับ มันจะไม่รอดไอ้สัส